ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุกูสุขคนนะครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ในเรื่องครับพี่น้องฮอนแล้วบ้านป้าถอน อันกำลังจะเอากล่องลงนะครับสาธุบุญกับพี่มิราด้วยนะครับผมสั่งกล่องสุ่มสิบกล่องนะครับเพื่อที่จะเอาไป ถวายพระ ในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับแล้วก็พี่มิราก็ให้เอามาแจก ชาวบ้านนะครับซึ่งบูมน้อยก็จะเอาไว้ให้กับ ป้าถอนให้ป้าถอนนำแจก เพราะว่าโอ้ยเอี่ยม <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วกะ แม่สาก็ซื้อกับข้าวไว้รอนะครับผม แล้วก็เอาให้ป้าถอนนะครับนำแจกผู้ อาวุโส แล้วก็ผู้ทุพพลภาพนะครับผมอยู่ในบ้านกกอกนะครับขอให้พี่มิลาร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม <laughs> อันอีหยังนะพี่น้องตกใจอันอันนี้ไหมตกใจอันสายเข็มขัดนิรภัยนั่นมันรวยลายลายย้วนตรูด <laughs> มาถอนนอนยังนี่ครับ
แม่นึ่งหน่อไม้อยู่
เอียงกับว่า
นึ่งหน่อไม้
หนึ่งหน่อไม้ให้ผู้ใด สวัสดีปลาส้มแม่นปลาสมป่ะนี่
บอยแพะ
อ๋ออันนี้มกหม่ำบ่แม่นปลาสม <laughs> นะครับ โอเคป้าถอนสวัสดีครับ ลุงบอกเดี๋ยวปะ
ที่หลัง ไปสวน
อ๋อ มีของใครนะ หน้าคือใสเนี่ยกินคอลลาเจนบุญแล้ว <laughs> ถามเองตอบเองหน้าใสจังกินคอลลาเจน อ่าขอบคุณพี่
ทัศนา
ทัศนานะครับแม่ดองแม่ดอง
แยกบอ
จะให้ฝากมาให้
คะ
ฝากมาให้นะครับผม บุมน้อยก็ซื้อ ซื้อยำ ซื้อของมากินนะครับไปกินข้าว อยู่ที่บ้านแม่สานะครับคืนนี้ก็ ต้องอาศัยบ้านแม่สาหนึ่งคืนนะครับผม <laughs> มากินข้าวเพิ่นหล่ะมานอนเฮียนเพิ่น เออ มื้ออื่นกะสิ เอาป้าถอนรู้ข่าวยังว่าพรุ่งนี้เราจะพาไปอะไรนี่
จักบลูว่า
เอาพรุ่งนี้ป้าถอนไปบ้านพี่นงเยานะ
เออ
เอา
นี่เก็บผักมา
ป้าถอนรู้เรื่องไหมนี่ แล้วว่าแล้วว่ารู้เรื่อง
ก็ไปก็ไปน้องบ่ได้ยาก
ไปกับไปอย่างเดียวเลย
เรียกก็เอาไว้ก่อนมาค่อยเฮ็ด
เบียกเอาไปก้อนนั่นละเอาไปนั่นละหน้านั่น
ขอบคุณค่ะแม่อะไรนี่
นี่แหละพี่พี่แสวงวนาคุณพี่ทับทิมนะคะ
พี่ทับทิมค่ะขอบคุณค่
พี่ทับทิมชัยวาน
ค่ะ
ะ
แล้วก็อันนี้พี่สติการ
สติการ
ค่ะ
พี่ศศิการ
พี่สติการกับพี่เมย์อันเดียวกันนะ
ค่ะ ค่ะ อัน
พี่ศศิการพี่ทับทิม
แล้วก็ พี่ทัศนา
ฝากกล่องสุ่มให้ป้าถอนละกะป้า
ฮะ
มีกล่องสุ่มของพี่มิลาอีกสิบกล่อง
เยอะจัง
อันนี้พี่ทัศนาก่อน
ให้ป้าเอาไปแจกผู้เฒ่าน้ำเด้อ
เนี่ยขอบคุณเออ
แล้วก็เดี๋ยวป้าถอนจะขอบคุณอีกไลน์หนึ่งเนาะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วของพี่ทัศนา
ใครที่นำอะไรมานะครับบูมแล้วก็นำส่งทุกกล่องไม่มีขาดแม้แต่กล่องเดียวนะครับ
พี่มิลาสิบกล่อง พี่มิลาสิบกล่อง สิบกล่องนี้คือ นี่ไงคะ อันนี้เอาไปวัดถวายวัด
อันนี้วัด
วัดหนึ่ง
อ่า
แล้วก็
วัดสอง
ไม่
วัดเดียวบ่
หนูไม่ไม่รู้มีกี่วัดแล้วแต่ป้าแหละ หนูเขียนว่าไปวัดเฉยๆอันเนี้ยพี่มิลาให้พ่อแบม
ครับพี่พี่มิลาเป็นคนง่ายๆนะครับผม
พ่อแบมก็คือป้าถอน จ้ะ และนอกเหนือนะก็แจกผู้เฒ่าผู้แก่
อ่า จากผู้เฒ่าผู้แก่เป็นกล่องสุ่มนะครับ ข้างข้างในนี่
แจกคนละกล้องเลยบ่
ไอข้างในเป็นขนมนะครับไม่ใช่สุ่ม
บ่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 ต้องอันนั้นยกให้ผู้เฒ่าไปวัด
เออผู้สาวผู้สูงอายุเนาะ
<laughs>
เอาแต่ผู้เฒ่า
เดี๋ยวสิเขียนชื่อ
ข้างในเนี่ยบ่แม่นสุ่มเลยนี่มีแต่ขนมเลยกล่องสุ่มไม่ใช่สุ่มไก่นะ
เพื่อนก็สิรู้จัก
ไม่คันป้าเอาไปวัดสองอันก็ได้บ่เป็นหยังเพราะว่าเพราะว่าพี่มิลาบอกว่าเอาไปวัดนะหนูก็บ่ฮู้ว่ามีกี่วัดมาล่ะ
สองวันเนาะ
สองวัดเนาะ
อืมบ่ยากบ่ยาก
ไม่ยาก
เดี๋ยวให้ป้าถอนจัดการนะครับผม
นอนเราค่ะ อืมประธานเฮ็ด
ค่ะ
บ่ยากบ่ยากครับ ไม่มีปัญหานะครับสาธุบุญกับพี่มิลาด้วยนะครับผม
มื้ออื่นเราไปจักโมง
อะไรนะป้า
สายๆบ่
พรุ่งนี้เราก็ไปสัก แปดโมงก็ได้ครับ
แปดโมงว่ะอันนี้ก็สิเอาไปแจกตอนเช้าเลยเฮ็ดคลิปแจกเลยนะ
ครับพรุ่งนี้จะชวนป้าถอนไป บ้านพี่นงเยาด้วยนะครับผม พี่นงเยาน่าจะเก็บอะโวคาโดไว้รอแล้วนะครับ
<laughs> ดกดกเนาะ
อืมครับฝากป้าถอนอวยพร ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ค่ะขอบพระคุณแม่ๆทุกคนนะปีใหม่ปีนี้วันแม่เนาะขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเนอะ
ครับ
ได้เป็นล้าน ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับดำป้าถอนมาถ่ายรูปกัน
ดำเด้ อ
อ่าป้าถอนมาถ่ายรูปกัน หนึ่ง สอง โอเคค่ะ
ดำไปเนาะ
ขอบคุณพี่มิราขอบคุณพี่ทับทิม
แล้วก็แม่
พี่ทัศนาแล้วก็พ่ออีกนะ
สวัสดิการ
แม่สสิการ
พี่สศิการนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับผมครบทุกท่านเลยเนาะแม่นบ่ แล้วก็มีของ แม่สาอีกนะครับผมขอให้ผู้ใหญ่ใจดีมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทองปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เฮ็ดหยังกิน
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ
อ๋อเพิ่นเพิ่นคือสำเร็จ